เฮ้ยบนน้ำดิบนน้ำดิ สู้บนน้ำดิเอาดิโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเท่เชี่ยมาดิ วิ่งมาดิตามมาแล้วครับผมตามมาแล้ว เอาแล้วครับผมต้องขอสวัสดีสาวกเกม GTA V ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กับโซนิคนั่นเองนะครับผมโซนิคเป็นการ์ตูนนะครับผมไม่ใช่โซนิคเป็นรถนะครับผมพาม <laughs> พรุ่งนี้ก็จะวันสงกรานต์แล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีวันสงกรานต์ทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งร่างกายแข็งแรงทุกๆคนด้วยนะครับผมใครที่จะไปเที่ยวไปไหนนะครับผมก็อย่าลืมแมสด้วยนะครับแล้วก็เจลล้างมือนะครับผม เพราะว่าโควิดรอบนี้โอ้โหน่าจะหนักอยู่นะครับผมสำหรับผมพวกนี้แหละครับผมก็ต้องอยู่บ้านแล้วมั้งครับไม่น่าจะไม่ได้ไปไหนนะครับผมสำหรับผมนะ วันนี้ผมก็จะเอาโซนิคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ลุงสองคนนี้มันทำอะไรกันวะ โอ้โหผมเจอนักวิ่งว่ะเขาอยากวิ่งแข่งกับผมเนี่ยอุ้ยแต่ว่าคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงวิ่งช้าเกินไปนะ เฮ้ยมาวิ่งแข่งดูดิอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ช้าเอ้ยมันนี่เป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายกันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิผู้หญิงผู้ชาย โอ้ผู้หญิง เดี๋ยวผมจะเพิ่มพลังให้คุณเองนะครับผมคุณผู้หญิงไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเล็งเป้า วิ่งแค่นั้นมันช้าเกินไปครับคุณหญิง อุ้ยเพิ่มพลังไปแล้ว <laughs> กูไม่ได้อยากเร็วสภาพนี้โอ้โหเหี้ยหัวฟาดพื้น โอ้โหเย็ดแค่มึงโอ้โห เฮ้ยอมตะปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย หัวโดนเสาปุ๊บโคตรแรงแต่ไม่ตายโอ้โห นี่ผู้หญิงแกร่งนี่หว่านี่ผู้หญิงแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเอาเข้าเรื่องกันดีกว่าเฮ้ยนอกเรื่องไปนานแหละ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ขอขี่หน่อยครับ <laughs> ไอ้กระเด็นโคตรไกลเฮ้ยกูขอโทษ กูขอโทษกูขอโทษแล้วไงต้องการอะไรกับกู ขอโทษแล้วไง โอ้โหมันจะเอาไว้ จะเอาปะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยมันทำไมตายยากจังวะ เฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ย เดี๋ยว มึงไม่เป็นไรใช่ปะ อืม ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเฉยเฮ้ย โอ้ สลบแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรก็บ้าแล้วเหี้ยโดนแรงขนาดนี้ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผมวันนี้ผมก็จะเอาโซนิคนะผมมา vs กับ เดอะแฟลช นะผมวันนี้จะเป็น ศึกชิงเจ้าแห่งความเร็วนะผมว่าใครจะเร็วกันและใครจะโหดกว่ากันนั่นเองนะผม <laughs> ก่อนที่ชมคลิปนี้ลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมไปชมกันเลยนะครับผมบ๊ายบายไป มาแล้วอึ๊บเอ้ยสโลชะลอชะลอเวลาก่อนนะครับพี่ เดอะแฟลช มาดิ ความเร็วมันจะเร็วเอ้ยมันก็เคลื่อนไหวได้อยู่นะ โอ้ก็เร็วเหมือนกันนี่ว่าคุณว่าจะช้ากว่าโซนิคโอ้ยคนละดอกไปดิแลกกันคนละดอก เฮ้ยบนน้ำดิบนน้ำดิ สู้บนน้ำดิเอาดิโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเท่เชี่ยมาดิ วิ่งมาดิตามมาแล้วครับผมตามมาแล้ว ไอ้เหี้ยเดอะแฟลชโดนเรือชนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเห็นไหมเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเดอะแฟลชโดนเรือชนใช่ไหมวะเมื่อกี้เอาไปไหนแล้ววะ เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่มาแล้วมาดิ อือโอ้โหโดดใต้น้ำไปดิ ไอ้เหี้ยกระเด็นโคตรไกล โอ้โห สู้บนน้ำไม่มีใครเคยทำมาก่อน เฮ้ยเอาดิเอาเรื่องว่ะเฮ้ยโอ้โหอุ๊บโอ้โห เฮ้ยโอ้โหมันทำไมตามทันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเกือบจมน้ำอุ้ย มาดิ อืมใต้น้ำก็มาดิ เข้ามาดิใต้น้ำก็ได้นะจ๊ะ อุ้ยโอ้โหหลบได้เว้ย ฮึบอุ้ยหลบไม่ได้ อืมแลกกันไป เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูกดท่าผิด แล้ว เฮ้ยโผล่มาอยู่เว้ยไอ้เหี้ยนึกว่าจะนึกว่าจะไม่โผล่ กูกดฝั่งมึงใต้ดินซะงั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึบเฮ้ยหลบได้เฮ้ยหลบได้เฉยวะ โอ้ยหลบไม่ได้แหละ เฮ้ยโอ้โหท่าสายฟ้าโคตรเกลียด โอ้โหอีกแล้วมากูเล่นบ้างท่าสายฟ้า กูเล่นบ้าง โอ้โหเหี้ยมึงจะใช้ท่าเดียวเลยเหรอ โอ้ยไอ้ใจเย็นครับ อุ้ย มึงจะเกินไปแล้วนี่ อัดน้ำอุ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยอะไรวะเฮ้ยเอา นี่ไปไกลดิไปไกลดิครับเฮ้ย ไปละ <laughs> ตามกูให้ทันนะ เอาดิความเร็วมึงทันกูเปล่าโอ้ความเร็วโคตรกระจอก ไอ้ความเร็วมึงกระจอกเกิน เฮ้ยไปไหนหรอวะ อุ้ยอุ้ย ด่าไม่ได้ด่าไม่ได้แค่นี้ทำเป็นโกรธทำเป็นโกรธ มาดิ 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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นเดอะแฟลชหรือปลาฉลามเนี่ยมุดน้ำจังวะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะไม่จะมุดน้ำขนาดนั้นเอามันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมึงอยู่ใต้น้ำ เฮ้ยไหนวะ นี่ปลาฉลามแฟลชปะเนี่ย เฮ้ยไปดีกว่าแม่งไม่ขึ้นมาให้ต่อยเลยวะ ไหนวะเฮ้ยนี่อีกแล้ว ไอ้เหี้ยมุดน้ำทำไมวะกูจะต่อยมึงยังไงเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ลงไปเอ้ย ลงไปในน้ำเลยมึงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ ลงไปในน้ำ <laughs> ชอบเล่นน้ำไม่ใช่เหรอครับ อุ้ยอุ้ยโดดจะได้ โอ้โห โอ้โห หัวขมำเลยเว้ยเฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้อุ้ยโอ้โห แล้วก็ เอาไปเอาไป เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยหลบเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเร็วอยู่นะ มันเร็วอยู่นะเว้ย อุ้ยหลบอีกแล้ว อุ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน ไอ้เหี้ยเล่นท่านี้อีกแหละ อุ้ยหลบได้เว้ยหลบได้เว้ย หลบได้เว้ย เฮ้ยหลบไปได้แหละ แล้วก็ สวนไปดีสวนไปดี คิดว่าเจ๋งขนาดนั้นก็มาดิครับ อุ้ยเหี้ยตาพายุ โอ้ยไอ้หมุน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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหเล่นสกูโอ้โห โอ้ย เล่นสกูไม่เกือบไม่รอดเลยเมื่อกี้ อึ๊บ ตามมาดิ มาดิ เอาไปไหนแล้ววะเฮ้ย อุ้ยโดด มึงจะโดดทำไมนี่ไปไหนแล้ววะเฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยแวบๆทำไมมึงเร็วจังวะ เอาเฮ้ย มึงจะเร็วแค่ไหนกันเชียว มาดิ ฮึบ โอ้ย ทำไมเลือดมันมันทำไมนานโอ้เลือดมันเยอะปะเนี่ย ต่อยกุก โอ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยท่าจกสมอง <laughs> มึงเล่นท่าจกสมองเอ้ยโอ้โหลมลมลมเอ้ยเฮ้ย ขอโทษครับคุณผู้หญิงพอดีผมรีบไปหน่อย เฮ้ย ท่าจกสมองดิ ขอดูหัวใจมึงดิเดอะแฟต เฮ้ยเฮ้ยจะจกสมองมัน อุ้ยเฮ้ยมันโกรธวะ นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คือเมื่อกี้มันเป็นท่าจกหัวใจแต่ว่าที่กูไปจกอะไรขามันเนี่ย <laughs> หัวใจมึงอยู่ที่ขาเลยเฮ้ย ตัวเตี้ยไปหน่อยวะ เฮ้ยขอเปลี่ยนฝั่งบ้างเลย มาดิมาดิตามมาอุ้ย ตามมาดิตามมาดิกูหลบได้ จุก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  แล้วก็ นี่โดนท่านี้กูบอกเลยโคตรเจ็บ ขนาดกูดูกูยังรู้สึกว่ามันเจ็บเลยนะ <laughs> เอาเฮ้ย หาย โอ้นึกว่าหายเฮ้ยหลบอุ้ยเกือบโดน เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเกือบโดนโอ้โหผ่านหน้ากู ผ่านหน้ากูเอ้ยโอ้โหหลบไม่ทันโอ้ช็อต เออไอ้เดอะแฟตฝากไว้ก่อนเออ slow motion เฮ้ยเดี๋ยวกู slow อยู่นะเฮ้ยเดอะแฟต บังอาจนักเออ ฝากดูแลเมียกูด้วยเดอะแฟต ฝากดูแลเมียกูด้วยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วเกินไปแล้ว <laughs> เล่นอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยมามามันเข้ามาใกล้ๆกับรถ โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงเล่นผ่านรถเลยเหรอ นี่มึงเอารถไปกิน อุ้ยไม่เหี้ยไปไม่ได้ไปไม่ถึง มึงเอารถไปกินสักคันปะล่ะอุ้ยมันไม่ไปว่ะ เฮ้ยอึ๊บเสร็จกูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะวิ่งตามกูทำไม กูจุกรถอยู่นะเฮ้ย นี่แหละมึงเอารถไปกินเลย เอากูซื้อรถให้มึงคันหนึ่งเดอะแฟตโอ้โหสู้พลังมันไม่ได้ป่ะ เฮ้ยสู้พลังมันไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเดอะแฟตนี่มึงจะเกินไปแล้วนะเฮ้ย จัดไปมึงจะเกินไปแหละขอปั่นมึงเป็นโกโก้คันหน่อยแล้วกัน ปื๊ดตะอืดปื๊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 ด ปื๊ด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 มาดิ ปุ๊บ อ๋อรถหายหมดเลยโอ้ยยังมันเล่นคืนว่ะ <laughs> โอ้โหเล่นคืนด้วยมีการเล่นคืนด้วยเว้ย โอ้ ไอ้เหี้ยมันมีการเล่นคืนด้วยอึ๊บ มาดิกูเล่นคืนหน่อยแล้วกัน แล้วก็ เฮ้ยใช้ผิด กูใช้ผิด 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 อืมโดนไปสองดอก damage ก็ พุ่งกระฉูด หลบมา หลบมาฝั่งนี้อึ๊บมา ตามมา อึ๊บหลังรถแล้วก็ นี่เอารถไปกิน นี่ เรียบร้อยดิเรียบร้อยไปดิ รถระเบิดใส่หน้าไปดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่อุ้ยไม่โดน <laughs> ไม่โดนอยู่อ่ะ ไอ้โดนเฉย โอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาอุ้ยหลบไม่ได้ เฮ้ยหลบไม่ทัน อุ้ย หลบไม่ทัน หลังรถหลังรถสเต็ปหลังรถ มาดิมาดิให้มันมาเฮ้ย โอ้โหเหี้ยไม่โดน สเต็ปหลังรถ มาดิมามา มา มาโอ้ยมันสวนมา โอ้ยโอ้เฮ้ยสู้แรงไม่ได้ โอ้ย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยกูสู้แรงไม่ได้วะ นั่นก็ อืม แล้วก็อึ๊บ อุ้ยไอ้เหี้ยพลังปะทะกัน เฮ้ยเมื่อกี้พลังโคเต้เฮ้ยพลังปะทะกันเฉยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิให้มันโยนมา เฮ้ยเอาใหม่โยนมาใหม่ เอาใหม่ดิ เอาใหม่โยนมา โยนมาดิเอา โยนมาดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันไม่โยนว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายนะเนี่ย เฮ้ยโยนมาดิ มันไม่โยนว่ะ เฮ้ยมันไม่โยนนะครับ มึงจะโยนหรือไม่โยน <laughs> โยนมาดิ โอ้ยมันไม่โยนเฮ้ยผมตายนะเนี่ยโอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหกูไม่เล่นแล้ว นี่ กูไม่เล่นแล้วนะ กูไม่เล่นกับ เฮ้ยโอ้โหทำไมผมแพ้มันวะอืม อืม กูโมโหมึงแหละ กูโมโหมึงแหละ บอกให้มึงโยนก็ไม่โยน <laughs> โดนมาเป็นเป็นชุดดิ โอ้ยหลบได้ โยนดิ โอ้โห โยนดิไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยผมแพ้ปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะแพ้มึง โอ้ยเหี้ยผมว่าผมแพ้นะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือด เฮ้ยกูว่าไม่สวยแล้วถ้าจะไม่สวยแล้วนะ รู้สึกว่ามันจะไม่สวยแล้ว อุ๊บ มันจะไม่สวยแล้ว มันจะไม่สวยแล้วครับ มันจะ อุ้ย มันจะไม่สวยแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งตายโคตรยากเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเอา มึงเอาจริงปะเนี่ย โอ้โห <laughs> นัดนี้ตายของจริงก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูศพก่อน เฮ้ยโอ้โหตกโคตรสูง ไอ้เหี้ยศพตกโคตรสูงไม่ได้ดูศพเลยเว้ย <laughs> โอ้โหตายยากชิบหายว่ะเดอะแฟลชเฮ้ย แต่ว่าโคตรสนุกว่ะ โอ้โหสู้กันไปสู้กันมาโป๊ะปะโป๊ะปะอยู่เว้ย โคตรชอบอะครับผม mod นี้ มันก็แล้วผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมบ๊ายบาย จุ๊บๆไปละ